คุณพลอยพัดสอนถามว่าท่าที่ทำนี่ต้องกลั้นหายใจช่วงนึงเหรอคะ ยากจัง
พอ พอ ทำท่าแรกให้ได้ก่อนนะทำทำท่าแรกพอรู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ามือกับลมหายใจได้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออ ท่าแรกเนี่ยไม่มีอะไรยาก ทีนี้พอฝึกหายใจที่ด้วยด้วยท้องด้วยนะ มันต้องฝึกนะคือมันไม่ใช่ง่ายเลยนะท่าสองเนี่ยนะมันมันเหมือนกับ เล่นกีฬามันเหมือนกับเล่นดนตรีนะทุกกิจกรรมทุกชนิดที่มันต้องใช้ทักษะความสามารถเนี่ยมันเริ่มจากความรู้สึกไม่ถนัดก่อนทั้งนั้นแล้วทีนี้พอเราเข้าใจมันจริงๆเราเข้าถึงไอ้ความ smooth หรือว่าราบรื่นนะมีความราบรื่นกับท่าทางนั้นจริงๆเนี่ยนะมันจะกลายเป็นอีกแบบนึงเลยเกิดความรู้สึกดีเกิดความรู้สึกชำนาญเกิดความรู้สึกว่าเราทำได้ง่ายๆนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอให้ฝึกมาตามลำดับก่อนเนี่ยหายใจด้วยท้องให้เป็นก่อนนะครับแล้วก็ มันไม่ใช่กั้นหายใจนะ มันไม่ใช่ต้องตั้งตั้งใจกั้นหายใจ มันเป็นไปเองตามจังหวะท่าทางที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ ถ้าหากว่าเราหายใจด้วยท้องเป็นแล้วก็ค่อยยกขึ้นอย่างด้วยด้วยหน้าอกนะด้วยช่วงอกเนี่ยได้ราบรื่นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรติดขัดเลยนะครับ